ก็อย่างเป็นที่ทราบกันท่านผู้ชมนะฮะว่าลิซ่า Blackpink เนี่ยไม่สามารถมาทำการแสดงที่ประเทศไทยได้แล้ว เนื่องจากว่าต้นสังกัดเมื่อวานนี้เนี่ยเขาได้แจ้งมาแล้วเป็นลายลักษณ์อักษรเลยว่าไม่สามารถมาได้ เนื่องจากติดคิวงานบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็คือเหตุผลทางต้นสังกัดของเขาแต่คนที่เสียหมาคือใครครับท่านผู้ชม ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬาเนี่ยแหละครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ออกมาบอกแล้วว่าเฮ้ยมาได้แน่นอนเราติดต่อทั้งเอเจนซี่ส่วนตัวของน้องแล้ว หรือจะเป็นคุณแอนเดรียโบเซนี่เนี่ยนะครับซึ่ง confirm แต่จะให้ชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเป็นทางการเนี่ยก็อาทิตย์นี้แหละจะทำการเซ็นสัญญาแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คุยว่าเหมือนกับตกลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสุดท้ายเนี่ยต้นสังกัดออกมาปฏิเสธเลยว่าไม่สามารถมาได้ คนที่เสียหมาคือใครล่ะก็คือคนที่ประกาศเนี่ยแหละรัฐมนตรีเขาบอกอย่างนี้ว่าผมเนี่ยน้อมรับความผิดพลาดนะครับการพาลิซ่ามาร่วมงานเคาท์ดาวน์ไม่ได้เนี่ยเผยว่ากระทรวงการท่องเที่ยวเนี่ยสื่อสารผิดนำไปเป็นบทเรียนละกันไม่ควรพูดอะไรก่อนหากยังไม่ชัดเจนท่านผู้ชมนะฮะคือจริงๆนะคือข่าวนี้มันไม่มีอะไรหรอกคือมันเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดทั้งนี้เนี่ยบริษัทต้นสังกัดของลิซ่าเนี่ยเขาบอกคำนึงถึงชื่อเสียงและแจ้งมาแล้วว่าติดคิวงานเนี่ยไม่สามารถมาร่วมงานได้ส่วนแอนเดรียโบเซลี่เนี่ยนะครับนักร้องโอเปร่าชื่อดังชื่อก้องโลกเนี่ยท่านผู้ชมจะมาร่วมงานได้หรือไม่นั้นเนี่ยนะครับยังไม่ขอเปิดเผยนะฮะเพราะได้รับบทเรียนจากเคสของน้องลิซ่าเนี่ยแหละครับว่ายังคุยไม่จบเนี่ยอย่าเพิ่งพูดก่อนซึ่งหลังจากนี้เนี่ยจะต้องนำไปพิจารณาให้รอบคอบก่อนแล้วเดี๋ยวจะนำมาบอกท่านผู้ชมอีกทีท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรล่ะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย confirm นัก confirm หนาพอมาอาทิตย์นี้เสร็จปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันกลับกลับตาลปัตรนะเหมือนคุยกันไม่รู้เรื่องเลยเราอยู่ประเทศเดียวกันหรือเปล่าแล้วรัฐมนตรีเนี่ยก็ไม่ใช่เด็กสามขวบสี่ขวบไม่ใช่เด็กสิบห้า สิบหกการประสานงานอะไรก็ดีเนี่ยมันควรจะต้องสื่อสารกันชัดเจนแบบนี้หรือเปล่ามันต้องชัดเจนมันต้องเข้มข้นไหมมันจะต้องพูดบอกเล่าเก้าสิบว่าเออพูดไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เพราะมันขึ้นอยู่กับความน่าเชื่อถือคุณเป็นคนสาธารณะเป็นคนที่บริหารเป็นคนที่ประชาชนไว้ใจเป็นคนที่ประชาชนนับหน้าถือตาแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าพูดอย่างนี้ออกมาเนี่ยมันสรุปมันไม่มีความน่าเชื่อถือเลยอะแล้วมันไม่ใช่เป็นอย่างนี้มาแค่เคสเดียวนะมันเป็นอย่างนี้มาเนิ่นนานหลายๆเคสสำหรับรัฐบาลชุดนี้ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะครับขอบคุณครับ